ถ้าเอาแบตเตอรี่ไปย่อยในเครื่องย่อยมันจะระเบิดไหมคำตอบคือไม่จำเป็นต้องระเบิดเสมอไปครับ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องย่อยที่ใช้กับแบตเตอรี่เก่า ไม่ใช่เครื่องย่อยธรรมดาทั่วไป เครื่องย่อยอุตสาหกรรมที่ออกแบบมาสำหรับวัสดุอันตราย เช่น SSI Shredding จะใช้ระบบ Low Speed High Torque หรือพูดง่ายๆ คือหมุนช้าแต่แรงบิดสูงทำให้เกิดแรงบีบมากกว่าแรงกระแทก จึงไม่ก่อให้เกิดประกายไฟ หรือความร้อนที่ทำให้แบตเตอรี่ระเบิดได้ นอกจากนี้ยังมีระบบ Containment and Cooling ที่ควบคุมอุณหภูมิและป้องกันการรั่วของสารเคมี รวมถึงการใช้ใบมีดที่ออกแบบเฉพาะวัสดุแต่ละประเภท เช่น แบตเตอรี่ลิเธียม หรือแบตเตอรี่รถยนต์ เพื่อให้ย่อยได้อย่างปลอดภัย และสามารถแยกวัสดุไปรีไซเคิลต่อได้ ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริง ๆ แล้วเป็นเทคโนโลยีระดับสูงมากครับ ที่ช่วยให้ของอันตรายกลายเป็นทรัพยากรที่ใช้ซ้ำได้ ถ้าอยากรู้ว่าในโรงงานจริงเขาทำขั้นตอนการย่อยแบตเตอรี่ยังไง คอมเมนต์คำว่าอยากดูเครื่องย่อยจริงไว้ด้านล่างเลยครับ